ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตามหาชน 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 หลวงตามหาชน
เฮ้ยนั่นมันไอ้สัง
เฮ้ยนี่กำนันวินใช่นี่หว่า
อยู่บ้านแทนที่จัดบ้านเอาชุดไปซักเอาชุดไปซักใช่ไหมพ่อ ลิเก มันไม่มีคนดูแล้ว
ไม่ได้ จะเอาอบายมุขเข้ามาในวัดไม่ได้เด็ดขาด
หลวงตาครับแล้วถ้าเกิดไม่มีของพวกนี้แล้วมันจะเรียกงานวัดได้ยังไงครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องจัดมันเลย
เอาหลวงตา
เกิดขึ้นตรงนี้
ในวัดในวาจะมาเปิดเธคเปิดบาร์กัน
วัดแห่งเนี้ยจะต้องตายไปพร้อมกับคนแก่ๆอย่างหลวงตา
พวกแกมั่วสุมทำอะไรกันอะ
มั่วสุมเหรอ เมื่อกี้มั่วสุมกินเหล้าแต่ตอนเนี้ย จะมั่วสุมอย่างอื่นแล้ว
อย่านะ เจอ
พี่จะทำอะไรทัพทิมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ แกชอบมันอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันจะทำให้แกสมหวังเอง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวแต่ผมไม่ได้ชอบมันแล้วนะ
ไม่ชอบแล้วเหรอ งั้นฉันก็ทำอะไรได้สะดวกกันสิ
อย่านะ บอกว่าอย่าไง เจิด ช่วยด้วยเจิด
ไอ้สังมันกลุ้มใจมากเลยครับตอนนี้ คณะลิเกมันก็ไม่ค่อยมีคนดู แล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดี ลูกชายที่หวังไว้จะให้สืบทอดมันก็ไม่เอาเรื่องนะครับหลวงตา
อ๋อเจ้าเจิดนั่นเหรอ
หลวงตาจำมันได้เหรอครับ
ก็จำไม่ได้หรอก เพิ่งนึกออกตอนเจอกันเมื่อเช้านี้
ไอ้เจิดมันมาที่นี่เหรอครับ
ใช่ ยังมาเทศหลวงตาสักกันใหญ่เลย
ไอ้ลูกเลวแม้แต่พระแต่เจ้ามันก็ไม่เว้น
นี่โยมสัง อย่าไปว่าเด็กมาเลยนะบางทีเนี่ยเด็กมันอาจจะไม่ผิดก็ได้
หลวงตา หมายความว่าไงครับนะ
อ้าวก็หมายความว่า บางทีเราให้เด็กมาสนใจอะไรเนี่ย มันอาจจะใช้วิธีแบบบังคับไม่ได้นะ อ้าวหมวด
สวัสดีครับ มีใครเห็นทับทิมไหมครับหลวงตาเห็นทับทิมไหมครับ
เอ้า ไม่ได้อยู่ที่บ้านหรอกเหรอ
ทับทิมไม่ได้อยู่ครับเมื่อกี้ผมตามไปหาทับทิมแล้วแล้วผมก็เห็นทับทิมเขาตามเจิดไปครับ แล้วผมก็ตามไปไม่ทันก็เลยคลาดกันผมโทรหาทับทิมก็ไม่ติดครับ คือ ผมกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายครับ
อาจจะอยู่กับไอ้เจิดก็ได้นะ แต่พอจะรู้ไหมว่าลูกแกอยู่ไหนนะ
เฮ้ยปล่อยปล่อย นี่อยากเข้ามา ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย นี่ หยุดไอ้นะ ปล่อยนี่ปล่อย
จับไว้ เราเลยมีความสุขกันดีกว่า
ปล่อย
เฮ้ยเอาเราไปบริการถึงที่เลยเหรอวะไอ้เจิดดีเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวกูไปดูต้นทางก่อน กูคนสุดท้ายก็ได้วะ จุด
โอ้ย โอ้ย ทำบ้าอะไรไปเจิดป่าเอ้ย
อย่าทำอะไรทับทิมนะเว้ย
จู่ๆมึงจะมาเอาคืนเหรอ
ทับทิมไม่ต้องกลัวนะถ้ามีฉันอยู่ไอ้พวกนี้ทำอะไรทับทิมไม่ได้หรอก
ทำตัวเป็นพระเอกเหรอ เฮ้ย มึงอย่าอยู่เลย
พี่เข้ม มวยชาญพาพวกมาทางนี้อะพี่
หนีแล้วพี่เฮ้ย จำไม่ได้เจิด มึงเจอดีแน่ เฮ้ย
ผิดหวังในตัวมึงเหลือเกินไอ้ลูกแล้ว
ทำไมในสายตาพ่อเสมอ
หลวงตามหาชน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 
ทับทิม เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ฉันไม่เป็นไร ขอบใจนะเจิด
ทับทิม ฉันต้องขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่ความผิดของเธอ
กูผิดหวังในตัวมึงเหลือเกินไอ้ลูกแล้ว
ใช่สิ คำว่าเร็วสองคำว่าเร็ว ทำไมในสายตาพ่อเสมอ
น้าสังคะน้าสังกำลังเข้าใจผิดนะคะ เจิดเป็นคนช่วยทับทิมมาไว้ ไม่ให้ถูกพวกไอ้เข้มมันลวนลามอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เข้มมันกล้าทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ทับทิมและไอ้เข้มไปทางไหน
ด้านหลัง
เวรกรรมจริงๆเลยสังเอ้ย ไม่น่าวู่วามเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
หลวงตาครับหลวงตาครับนี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลวงตาครับเป็นไงครับ
สวยไหมครับ
นี่ครับเป็นไงครับเพื่อนผมเป็นคนออกแบบป้ายงานวัดเองเลยนะครับ
เฮ้ยไอ้เล้ง ข้าว่ามันไม่เหมาะกับงานวัดเลยนะเว้ย
ใช่ครับหลวงตา มันจะเหมาะเหรอครับหลวงตา
คุณยอดครับดูดีๆครับ
ดู แสงสีมันเยอะไปเปล่า
แต่หลวงตาว่ามันดีนะ มันดูทันสมัยดี
ครับ
นี่เราต้องการเอาวัยรุ่นเข้าวัดไม่ใช่เหรอ
ครับหลวงตาก็เดี๋ยวหลวงตาว่าดีเดี๋ยวผมก็ตกลงเอาแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับ
ครับ ดูแล้วใจเย็นลูก
แล้วไอ้พวกกิจกรรมในวัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะเสีย
ก็ผมคิดไว้แล้วครับก็เดี๋ยวก็จะมีการประกวดร้องเพลงของพวกวัยรุ่น แล้วเดี๋ยวผมก็จะมีการโทรติดต่อดาราให้มาร่วมร้องเพลงด้วยและหลังจากนั้นก็มาเป็นกรรมการตัดสินครับ คนดูจะชอบ
แล้วไอ้พวกอบายมุขล่ะ
เพียบเลยครับ หมายถึงติดต่อเข้ามาเพียบแต่ผมมาปฏิเสธหมด
ไม่เอานะไม่เอานะ
โอ้ศิษย์หลวงตา
ดีดีถ้างั้นก็ดีถ้างั้นก็ดี
เอ้ยหลวงตา
ไปทีนี้
แล้วไม่มีลิเกเหรอครับ
ฮะ
ลิเก
ลิเก
ร้านลูกชงลูกชิ้นก็อยู่แถวนี้แหละ
ลูกชิ้น
หลวงตาก็อยากจะมีนะเพราะว่ามันเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติเรา
โลโซ
แต่ว่า
เดี๋ยวช่วยกันยกตรงนู้นนะเราไปกองไว้ตรงนู้นนะเบาๆนะ เดี๋ยวเอาพับนี่ไปตั้งไว้ตรงนู้น
อาครับ อาของที่สั่งจากเมืองจีนได้นะครับอาครับนี่ครับ
เฮ้ย
ครับ
เบาๆ
ครับ
วางไว้
ครับครับ นี่ครับ เป็นไงครับ
เยี่ยม
ครับ เขาเรียกว่า iPhone แต่อาแล้วทำไมต้องเบาๆครับในเมื่อของพวกนี้มันไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่ครับ
ไม่ผิดบ้าอะไรผิดเต็มๆเลย
ทำไม
ของปลอมทั้งนั้น ของปลอมเฮ้ยเบา
ๆของปลอมนี้ ของพวกนี้มันก็ ผิดดีครับ
จะว่าไปมันก็ผิดก็ผิดนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ผิดนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่ได้ขายแพงเหมือนชาวบ้านเขา เราก็ขายถูกกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงไงมันผิดศีลข้อไหน
ผิดศีลข้อไหนมันก็ไม่ผิดนะ แต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมถามหลวงตาก่อนดีกว่าครับ
ถามต้องไหมไม่ต้องไปถาม ถามมาแล้ว
ถามแล้ว
ไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอครับ
เดี๋ยวเองรีบเอากล่องนี้นะไปเก็บไว้เดี๋ยวเคลียร์ที่ไว้เดี๋ยวของรับใหม่กำลังจะมาไว้
ครับ
เอา คนไป
เอาเฉพาะอันนี้ไปเก็บใช่ไหมครับ
ไปตรงนู้นไปเลยเอาไปเก็บไว้ตรงนู้นเลย เอา ขนของกันเร็วๆเข้า
กูผิดหวังในตัวมึงเหลือเกินไอ้ลูกเลว
ใช่สิ คำว่าเลวสองคำว่าเลว ทำไมในสายตาพ่อเสมอ
<coughs>
จะให้ไปขอโทษพ่อใช่ไหมฮะ ลืมเหอะลืมไม่ได้เลยฮะ
เปล่า
เปล่า เปล่าแล้วมาทำไมอ่ะ
ฉันจะมาร้องลิเกให้หลวงตาฟัง
เล่นลิเก เชิญเลยตามสบาย
เดี๋ยวจะ อยู่ฟังลิเกกับหลวงตาก่อนสิ
งูจงอาง ว่าห่วงไข่ มันก็ยังไม่เหมือนแมน รักลูกโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ความรักนี้แสนยิ่งใหญ่ ชีวิตของพ่อทั้งชีวิตพ่อขออุทิศให้ลูก ถึงจะท้อพ่อไม่ทุกข์ ให้ตายแทนลูกยังได้
ลูกยังได้ รักและห่วงลูกทุกเวลา ลูกดังแก้วตา ดวงใจ จะเอ๊ะน่ารักจังเลยลูกพ่อ
รู้ไหม ว่ากลอนลิเกกลอนเนี่ยใครเป็นคนแต่ง
พ่อฉันเด้อ
เจอ ไม่มีพ่อแม่ที่ไหนหรอก ที่จะไม่รักลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมสังทำไปก็เพื่อลูก นี่หลวงตาพูดในฐานะพ่อคนหนึ่ง ที่ไม่มีโอกาสได้อยู่กับลูก เจอ จะกลับไปกราบเท้าพ่อ ไปใช้ชีวิตอยู่กับพ่อ ทำเถอะนะลูกนะขณะที่เรายังทำได้
หลวงตาครับ ผมมันเป็นคนบาป ทำให้พ่อเสียใจ ผมขอโทษครับหลวงตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ยังไม่สายเกินไปหรอก กลับตัวกลับใจสมัย นะ
เอ้า มัวร้องไห้อยู่อีกยังไม่ไปอีก
ร้องไห้เป็นเด็กๆเลย ไปไปไปลูก
ไปลูกไป
จริงเหรอวะไอ้วินไอ้เจมันจะกลับมาขอโทษข้า
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
ทับทิม เธอประชุมเสร็จแล้วใช่ไหมคือฉันว่าจะชวนทับทิมไปลงพื้นที่
เอาไว้วันหลังดีกว่านะ คือวันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ
หมวด คงไม่มีอะไรหรอกนะเพราะว่าทัพทิมอาจจะเครียดเรื่องไอ้เจิดอยู่ก็ได้ฉันว่านะ
นั่นนะสิเขาว่าทับทิมนะอาจจะมีใจให้ไอ้เจิดตอนที่ไอ้เจิดเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วย
เฮ้ย ไม่ใช่หรอกเนนแม่ทัพทิมก็คงเครียดเลยเครียดที่เป็นต้นเหตุทำให้พ่อกับลูกเขาทะเลาะกันนะ
ในสายตาของเนนนะทับทิมน่ะต้องมีใจให้ไอ้เจิด
อ้าว แล้วเนนจะพูดทำไมเนี่ย
อ้าวก็พูดให้รู้ไงจะได้ทำใจ
ก็ไม่ต้องพูด
เฮ้ยหัวอกลูกผู้ชายด้วยกันนะถึงแม้ข้าเป็นเนนข้าก็รู้
เนนเป็นผู้ถือศีลนะเนนจะรู้เรื่องเหรอทางโลก
เฮ้ย จริงเหรอวะไอ้วิน ไอ้เจิดมันจะกลับมาขอโทษข้า มันเข้าใจข้าแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะทอดปลาเค็มให้มันกิน ของโปรดมัน พ่อ เจิด
ไอ้เจิดอยู่ไหน
ทำไมแกทำอะไร
ฉันจะมาจัดการไอ้คนที่มันหักหลังฉัน
ไม่นะแกทำลูกฉันไม่ได้เฮ้ยอย่านะ ไม่ยอมละ
พ่อ พ่อ เฮ้ยพ่อ พ่ออย่าเป็นไรนะพ่อ พ่อ ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้
พ่อขอโทษ พ่อ ตบลูก
พ่อไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ว่าฉันผิดเองใจผิดเอง ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เห็นคุณค่าเมื่อตอนยังอยู่ ดีกว่าคอยเชิดชูเมื่อร่างแตกดับ
ตลอดเวลาเนี่ยผมไม่เคยได้ยินจากปากทับทิมเลยสักครั้งเดียว ว่าทับทิมรักผม
ถ้ามันสำคัญนักแล้วก็ ทับทิม
ยังมีอีกโชว์นึงครับหลวงตาครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพระสังแก้วประเสริฐ
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชนหลวงตามหาชน